สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่าอะไรครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ เล่นเกมแล้วได้อะไรนะครับ อันนี้เกิดคำถามนะครับคำถามนี้ส่วนมากก็จะมาจากผู้ใหญ่นะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ หรือว่าวัยรุ่นก็จะตอบแค่ว่าเราเล่นนะครับ เพื่อความสนุกสนานของเรานะครับ แล้วเล่นแล้วส่งผลดีหรือว่าส่งผลเสียแล้วครับ ก็มีทั้งสองแง่สองมุมนะครับ ถ้าเราเล่นแล้วหัวร้อนนะครับ อารมณ์โมโหนะครับเราก็จะส่งผลเสีย มันก็จะส่งผลเสียต่อสมองและร่างกายของเรา แต่ถ้าเราเล่นแล้วนะครับ มีความสุขกับมันผ่อนคลายนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ สมองเราก็จะปลอดโปร่งรู้สึกโล่งรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีความสุขนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นนานๆแล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อสายตาด้วยได้เช่นกันนะครับ ให้แนะนำครับให้เพื่อนๆเปิดเป็นโหมดถนอมสายตานะครับ ในการเล่นโทรศัพท์มือถือทุกครั้งนะครับ จะทำให้เรานะครับสายตาเราไม่โดนแสงสีฟ้ามากเกินไปนะครับ ก็เล่นนะครับสำหรับใครที่เล่นก็ ควรเล่นอย่าง มีสตินะครับ ไม่โกรธอะไรจนเกินไป บางทีก็มีแพ้มีหัวร้อนบ้างนะครับ มีชนะมีดีใจมีเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาของเกมนะครับ ก็ขอให้เล่นอยู่ในสติของเรานะครับ อย่าโกรธกันจนต้องตีกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเด็กๆนะครับ แต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่วัย 18 ปีขึ้นไปแล้วก็เล่นอย่างเป็นเวลานะก็ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวนะครับที่ต้องเล่นเป็นเวลาก็เด็ก ๆ ด้วยนะครับ ก็ต้องเชื่อฟังผู้ปกครองด้วยนะครับ หาเวลานะครับ อ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือทำการบ้านหรือว่าทำงานบ้านอะไรนะครับ เชื่อฟังผู้ปกครองด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับ ก็ดูจากเกมก็มีประโยชน์ก็มีนะครับ ก็คืออาจจะมีคำภาษาอังกฤษแทรกขึ้นมาเป็นภาษานู่นภาษานี่ทำให้เราเกิดความรู้ขึ้นมาก็มีนะครับ แล้วเล่นแล้วได้อะไรนะครับ ได้เงินไหมนะครับ เกมสำหรับบางคนก็เล่นเพื่อสร้างรายได้ก็มีนะครับ สร้างรายได้จากการทำ YouTube จากเกมที่เราชอบที่เราเล่นนะครับ หรือว่าสร้างเกมขึ้นมานะครับ สร้างตัวละครสร้าง ID เพื่อนำไปขายให้เพื่อนๆในเกมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ บางคนก็เล่นเพื่อการแข่งขันนะครับชิงเงินรางวัลก็มีนะครับ สำหรับเกมนะครับก็มีทางด้านดีนะครับ บางคนเล่นแล้วการเข้าไปในการแข่งขัน ชิงเงินรางวัลเป็นล้านก็ยังมีนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับเกม มันอยู่ที่คนเล่นว่าเราจะเล่นแบบไหนครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับให้เกมมันมีประโยชน์ให้เกมมันดูดีนะครับ ให้คนอื่นเขามองว่าเกมนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับเขาก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเกมมันมีประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าสมัยนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลนะครับ แล้วก็เราสามารถนะครับสร้างรายได้จากเกมนะครับได้เยอะแยะนะครับ คนที่เขาสามารถสร้างรายได้จากเกมได้นะครับ สำหรับคนที่อยากสร้างรายได้จากเกมก็ขอให้มีความตั้งใจนะครับทำอะไรก็ขอให้มีความมุ่งมั่นนะครับ มุ่งมั่นแน่วแน่นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่าเราจะเครียดในการเล่นเกมครับ บางทีเป็นเกม Free Fire Call of Duty หรือว่าเกมอะไรต่างๆนะครับที่คนเขาเล่นกันเยอะๆนะครับ ทั่วโลกนะครับ ที่เขาจัดการแข่งขันนะครับใน Facebook ในแอปอะไรต่างๆครับที่มีการถ่ายทอดสดให้ดู ถ้าเราอยากเข้าร่วมการแข่งขัน เราก็ลอง search หาข้อมูลครับ แล้วเราก็เข้าไปดูนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเล่นลองดูนะครับ ลองทำอะไรดูหลาย ๆ อย่างนะครับ บางทีเกมมันก็มีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ สำหรับบางคนนะครับก็อาจจะชอบในตัวเกมนั้นๆแล้วเกิดความรู้นะครับอยากเอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับเป็นผู้พัฒนาเกมในอนาคตก็มีนะครับ ก็เราอาจจะได้ในรายได้ตรงนั้นก็มีนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวเกมนั้นๆนะครับ ก็อาจจะได้รายได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็มันมีหลายอย่างนะครับ มีหลายประเภท เกมมันก็มีทั้งดีแล้วก็เสียนะครับ มีทั้งข้อดีแล้วก็เสีย มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหน เล่นแล้วเกิดหัวร้อนอันนี้ข้อเสียแน่นอนครับ แต่ถ้าเล่นแล้วหัวร้อนแล้วได้รายได้ขึ้นมา อันนี้ก็เกิดผลเสียแต่ว่าอาจจะเกิดผลดีต่อตัวเราด้วยได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเล่นแล้วหัวร้อนแล้วไม่ได้อะไรเลย อันนี้ ก็คือจบนะครับ แต่ถ้าเราเล่นแล้วมีสตินะครับ เราสามารถ เอาเกมตัวนั้นไปศึกษาต่อยอด แล้วก็ เราอาจจะแบบฝึกฝนนะครับ สมัยนี้เกมมันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งไปแล้วนะครับ ที่เขาแข่งกันนะครับ อย่างเกม Free Fire อย่างเกม PUBG นะครับ ที่โด่งดังนะครับ ทั่วโลกก็เอาไปแข่งขันกัน อย่างเกมฟุตบอลก็จะมีเกมฟีฟ่านะครับ ก็แข่งขันกันชิงเงินรางวัล100 ล้านอะไรก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะครับ หรือว่าใครที่ชื่นชอบก็พัฒนาเกม พัฒนาฝีมือนะครับในการเล่น เล่นอย่างมีสตินะครับ เกิดว่าเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปศึกษาเรียนรู้ บางคนกำลังเรียนอยู่ก็ศึกษาในเรื่องการเรียนนั้นๆนะครับ ศึกษาไว้เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวเรา ศึกษาอาชีพต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเกมตลอดทั้งวันนะครับ ก็หาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปนะครับ ถ้าเรามีความรู้มีความตั้งใจเราก็อาจจะประสบผลสำเร็จใน สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันไว้นะครับอาจจะเป็นความจริงได้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากถึงคนที่กำลังเล่นเกมอยู่นะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ขอให้เล่นอย่างมีสตินะครับ เล่นเป็นเวลานะครับ ไม่โกรธไม่หัวร้อนนะครับ เล่นแล้วผ่อนคลาย ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เล่นเกมกันอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างพูดวนไปวนมาบ้างก็บางทีก็พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุข แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมเราก็มีเวลานะครับ อย่างที่ผมบอกมีเวลาให้กับตัวเองครับ ถ้ามีเวลาทำอะไรก็ทำไปนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมาเล่นเกมทั้งวันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้รายได้ แบบว่าวันละ500วันละอะไร เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเล่นทั้งวันนะครับ เราก็ไปทำอย่างอื่นบ้างบางทีก็ขายของบางทีก็ทำอะไรที่มีประโยชน์นะครับ ที่มีประโยชน์มากกว่าเกมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ